ตามหลักการ PDCA ซึ่งก็คือ Plan Do Check Act ให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม ท่านวางแผนที่จะทำอย่างไร เพื่อรับมือกับสมาชิกที่รายงานถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงจุฑาทิพย์ทิพย์สุดาวันหมายเลข สี่สิบแปด นะคะ จากทีมเภสัชก้าวหน้า เป็นตัวแทนที่จะมาตอบเกี่ยวกับเรื่องของข้อร้องเรียนจากเพื่อนวิชาชีพเภสัชนะคะ ร่วมวิชาชีพเภสัชในเรื่องของข้อร้องเรียนต่างๆ ที่สภาวิชาชีพเองจะต้องเป็นตัวกลางในการรับเข้ามาแก้ปัญหานะคะ เพื่อพัฒนาและออกแบบแนวทางในการป้องกันความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพค่ะ อันดับแรกเลยเมื่อรับเรื่องเข้ามาสิ่งที่สภาเภสัชในนามของทีมเภสัชก้าวหน้าจะทำเลยก็คือการ notify อย่างรวดเร็วค่ะ เราต้องสามารถรับเรื่องและตอบกลับได้ทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โดยที่เราจะจัดตั้งศูนย์รับร้องเรียนนะคะ ที่สามารถมีผู้รับคอยรับเรื่องร้องเรียนเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้มีการในเรื่องของการ notify แนวทางในการแก้ปัญหาหรือว่าลำดับขั้นตอนกลับไปให้ผู้ร้องเรียนทราบนะคะ ว่าในขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรต่อ ถัดมาค่ะ เราจะนำเรื่องร้องเรียนต่างๆ มาจัดลำดับ priority ความสำคัญนะคะ แล้วก็ออกแบบก็คือการ plan โดยที่เราจะมีการจัดตั้งนะคะ ในเรื่องของอนุกรรมการหารือในปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่ๆก่อนอันดับแรกนะคะ ในเรื่องของการ plan ร่วมกันและหาแนวทางในเรื่องของการที่เราจะแก้ปัญหานะคะ เมื่อเรามี plan ที่ดีครบรอบด้านจากผู้เชี่ยวชาญหน้างานจริง จากเสียงส่วนต่างต่างๆ ในส่วนต่างๆแล้วนะคะ เราก็จะนำมา action นะคะ แล้วก็นำมาทำนะคะ การ action และทำยังไม่พอเท่านั้น เราต้องมีการวัดด้วย เค พี ไอ ด้วยนะคะ ว่าการที่เราสร้างแผนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาขึ้นมา action แล้วทำแล้วประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นสอดคล้องต่อจุดประสงค์ที่เรา plan ขึ้นมาหรือเปล่า นี่คือสิ่งสำคัญที่สภาเภสัชกรรมในวาระที่ สิบเอ็ด ควรจะเป็นค่ะ ขอบคุณค่ะ
พร้อมแล้วเชิญได้เลยนะครับ
ครับผมเอ่อโดยส่วนตัวนะครับ PDCA เนี่ย จริงๆผมก็ใช้โดยตลอดเนื่องจากผมอยู่กับเรื่องนี้มาโดยตลอดนะฮะตั้งแต่การทำงานเนี่ยเอ่อต่อยอดแล้วกันนะครับจากทีมเภสัชก้าวหน้านะฮะจริงๆการรับ เอ่อข้อเสนอจากสมาชิกเนี่ย ก็ได้หลายช่องทางนะก็ก็เป็น input เข้ามานะฮะเอ่อเมื่อเราเรารับเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะวางแผนก็ตามนะฮะคือสิ่งที่รับเข้ามาเนี่ยเราคงต้องมา classify ก่อนนะครับว่าเอ๊ะเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่านะฮะหรือว่าเป็นเป็นอะไรก็ตามมีมูลหรือหรือไม่นะฮะคราวนี้เวลาเราวางแผนแล้วเนี่ย ในในขั้นตอนที่เราวางแผนแล้วก็คงจะกำหนดว่าเราจะทำอย่างไรนะฮะเวลาทำอย่างไรแล้วเนี่ยเราคงต้อง ลองทำดูนะฮะในการทำต่างๆวิธีการเนี่ยมันมีหลากหลายนะฮะมันไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดนะฮะแต่ว่ามันเมื่อเราเลือกแล้วเราเราทดลองแล้วเนี่ยเราคงต้องวัดผลดู performance ของมันนะฮะว่ามันเป็นอย่างไรบ้างสิ่งที่เราเราวางแผนและเราลงมือทำนะฮะ เอ่อเมื่อลงมือทำแล้วจริงๆ พี ดี ซี เอ เป็นไซเคิลที่ไม่สิ้นสุดนะฮะเวลาเราดำเนินการไปแล้วเนี่ยเราก็คงจะมีการรวบรวมในกรอบของปัญหาที่เป็นกลุ่มต่างๆเนี่ยและสิ่งที่เราทำเนี่ยเพื่อจะนำไปพัฒนาต่อว่าอาจจะออกมาเป็นมาตรการใดๆก็ตามเพื่อจะจะป้องปรามหรือเป็นแนวทางที่จะจัดจัดการในกลุ่มปัญหาเหล่านี้ต่อไปนะฮะซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมา พูดคุยกันทุกๆครั้งมันอาจจะมีมีแนวทางของมันอยู่แล้วเมื่อเราดำเนินการไปเรื่อยๆนะฮะขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ และท่านสุดท้ายสำหรับการดีเบตในรอบนี้นะครับ ผู้สมัครอิสระครับเรียนเชิญครับ
อ่าครับ ก็อย่างนี้นะครับ ผมมองว่าการทำงานในลักษณะนี้มันคือการทำงานกับเพื่อนสมาชิกเภสัชกร ถ้าพูดกันแบบตามตรงคือเขาคือเจ้านายของเราครับ ไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามที่เขาร้องเรียนเข้ามามาที่เรา ซึ่งเราเองเป็นตัวแทนแห่งวิชาชีพเนี่ย หลักการของ พี ดี อ่า P อ่า หลักการของการแก้ไขปัญหา พี ดี ซี เอ เนี่ย มันก็จะเป็นการช่วย แก้ไขปัญหาให้เพื่อนสมาชิกได้จากการแบ่งประเภทหมวดหมู่ของปัญหาครับ และดูจากการแก้ไขในอดีตที่ผ่านมา ไม่ใช่ว่าปัญหานี้ไม่เคยเกิดการร้องเรียนมาก่อน มันต้องเคยมีมาบ้างแล้วแหละครับ นอกจากว่ามันจะมีไม่กี่หมวดหมู่ปัญหาเท่านั้นแหละครับ ที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ อาจจะเป็นปัญหาแบบแปลกๆ เราก็แค่ทำการเพิ่มหมวดหมู่มันเข้าไปนะครับ ทำการแก้ไขปัญหาให้เพื่อนสมาชิกเสร็จปุ๊บติดตามผลการแก้ไขครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือการทำให้เป็นมาตรฐาน เป็นบรรทัดฐานอันใหม่สำหรับปัญหาอันใหม่ที่มันเข้ามา ถ้าทำในลักษณะนี้ได้ การแก้ไขปัญหาให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยมันจะทำได้รวดเร็วมาก ก็จะทำให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยพึงพอใจในการแก้ไขปัญหาของเรา โดยที่เราเองเนี่ยก็ต้องเขาเรียกว่าต้องตรวจสอบข้อมูลอย่างรอบด้านนะครับ อย่างที่ทำทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือการให้ระบุหลักฐานให้หน่อย หรือมีข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมหรือไม่ ไม่ใช่ว่าการยกเมฆหรือกล่าวลมอะไรพวกนี้ครับ มันก็ไม่แฟร์กับคนที่ โดนเรียกร้องหรือเป็นต้นตอของปัญหานะครับ แบบนี้ก็ทำให้ถูกต้องแล้วนะครับ ทำหลักการนี้ทั้งหมดแล้วก็จัดการเป็นหมวดหมู่ปัญหา และที่จะไปมากไปกว่านั้นก็คือการเอาปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะมาสังเคราะห์ทำเป็น artwork ครับ เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์สู่เพื่อนสมาชิกท่านอื่นๆ ที่กำลังสงสัยหรือไม่เข้าใจหรืออยากจะรู้ครับ ว่าถ้าทำแบบนี้แล้วมันจะมีผลลัพธ์อย่างไร เราต้องรายงานให้เพื่อนสมาชิกรู้ครับ ถ้ารู้แล้วจะได้ไม่ทำครับผม